สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาแกล้งไอวินนะครับนั่นก็คือตอบคำถามปริศนาฟ้าแลบนะครับผมคือการแกล้งครั้งนี้ผมจะให้วินกินพริกเว้ยถ้าตอบผิดส่วนผมถ้าผมตอบผิดผมก็กินพริกเหมือนกันแต่มันไม่รู้ว่าผมกินพริกอะไรนี่นะครับผมจะบอกคนดูไว้ก่อนผมจะกินพริกตัวนี้นะครับคือทุกคนดูอาจจะดูว่าเผ็ดนะครับแต่ที่จริงแล้วมันเป็นขนมพริกนี้นะมันไม่เผ็ดนะมันหวานคือผมก็ไม่รู้ทำไมว่าพริกตัวนี้มันหวานคือมันไม่เผ็ดเลยนะครับมันอร่อยด้วยผมจะแกล้งไอวินนะครับถ้าคือคือถ้าผมตอบผิดอ่ะผมกินถ้าไอวินตอบผิดไอวินก็กินนะครับแต่ไอวินมันไม่ได้กินพริกนี้นะไอวินมันจะกินพริกเอ่อพริกที่มันเผ็ดๆอะครับไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูพริกอะไรพวกนี้นะพริกทั่วไปทั่วไปอ่ะง่ายๆโอเคตอนนี้ไอแบ็คเป็นคุณปัญญานะครับส่วนไอวินกับผมเป็นคนตอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไอวินจะได้กินพริกเผ็ดขนาดกี่เม็ดนะครับไปไปดูกัน ซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือบัตรเติมเกมแล้วสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้องที่นี่เลยขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะกติกาเป็นไงกูลืมละคือตอบคำถามคือแพ้แพ้หนึ่งเกมกินกินพริกกี่เกมอ่ะไอ้กินพริกกี่เม็ดอ่ะกูไม่เข้าใจ
พี่เข้า stream แบ็คเลย แล้วแต่
อารมณ์ประมาณว่าสองนาทีเนี่ยวางเดิมพันใช่ไหม
ว่า อ่าได้พี่
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนลมวางเดิมพันใช่ว่าวางกี่เม็ดสมมติกูวางพริกห้าเม็ดแล้วถ้ากูได้กูได้คะแนนหกอยู่ที่หกเงี้ยแล้วมึงได้ที่สี่มึงต้องกินห้าเม็ดอย่างงี้ใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะ
<laughs> แต่ถ้าพี่ตอบผิดก็คือพี่กินอ่ะ <laughs> ประมาณเนี้ย
เอออย่างนั้นใช่ป่ะ
เออ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยววินโชว์พริกก่อน
คล้ายๆอย่างนั้นก็ได้
โชว์พริกก่อนโชว์ให้คนดูเห็นก่อน อ่าเตรียมพริกอะไรมาเตรียมพริกอะไรมา
อ่ะ
อะไรเนี่ยก้านพริกเฉยอ๋อ
อ่านี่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  อ่าพริกพริกอ่าพริกนี่นี่
นี่เตรียมมาแล้ว
พริกปลอมพริกปลอมพริกปลอม
พอปะเนี่ยเออพริกปลอม
พริกปลอม
พริกปลอมพริกปลอมลองกินดูดิถ้าถ้าเผ็ดอ่ะก็คือไม่ต้องกิน
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
เป็นคนกินเผ็ดได้ใช่ไหมเดี๋ยวกินไม่ได้ซวยเลยนะ
ได้นะผมกินเผ็ดได้ผมกินเผ็ดได้
อ๋อ โอเคเตรียมน้ำมายังอ่ะได้กินเยอะนะ
พูดไปเล่น
มา เอาคนแรกเลยนะวินเอาเลยแบ็คเอาว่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 า
เอาวะเอาวะอ่านออกปะวะ
สองนาที
ไส้กรอกไส้ตันไส้อั่วไส้แห้งไส้ไหนไม่ใช่ของกินหนึ่งไส้แห้งสองไส้อั่วสามไส้กรอกสี่ไส้ตันห้าเป็นของกินไส้แห้ง
ไส้แห้งไส้แห้ง ไส้แห้ง
โอเคถูก
เออ
ไส้กรอก
พี่ตังหนึ่งเม็ดนะ
ไส้ติ่งไส้อั่วไส้แห้งไส้ไหนถ้ามีแล้วต้องไปหาหมอทันทีไส้ติ่ง
ไส้กรอกไส้ติ่งไส้ติ่ง
ไส้อั่ว โอเค
เฮ้ย
อ้าย
ไส้กรอกไส้ติ่งไส้ตันไส้อั่วไส้แห้งไส้ไหนทำใช้ทำน้ำปลาหนึ่งไส้ตันสองไส้อั่วสามไส้กรอกสี่ไส้ติ่งห้าไส้แห้งหกไส้ตัน
เอ่อ ไส้ตันไส้ตัน ใช่ปะ
ผิด
อ้า
ไส้กรอกไส้ติ่งไส้ตันไส้อั่วไส้แห้งไส้ไหนหมายถึงลูกมดหนึ่งไส้อั่วสองไส้ติ่ง
บนลูกบนลูกบนลูกไอ้สัตว์
เฮ้ยเหมือนกันแหละสามไส้ตันสี่ไส้กรอกห้าไส้แห้งหกผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อผิดทุกข้อผิดทุกข้อดีกว่า
ผิด
อ้ายได้คะแนนเดียว
สีดาสีอะไรหนึ่งสีแดงสองสีน้ำเงินสามสีเหลืองสี่สีเขียวห้า สีดาหกผิดทุกข้อ
บักสีดาสีเขียวสีเขียวสีเขียว
โอเค
เออ
เออสี่สิบวิ
ญี่ปุ่นเวียดนามสิงคโปร์ไต้หวันอินโดนีเซียถ้าอยากกิน เอ็ม เค ที่ไหนไม่มีให้กินหนึ่งสิงคโปร์สองญี่ปุ่นสามเวียดนาม
มีให้กินทุกที่ใช่ปะวะ
ให้กินทุกที่มีให้กินทุกที่โอเคผิด
อ้า
ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
หมีในสติ๊กเกอร์อะไรมีชื่ออะไรหนึ่งเจมสองบราวน์สามเอ็ดเวิร์ด
บราวบราว
สี่ อ่าบราวน์ถูก
เออเออ
กระต่ายในลายมีชื่อว่าอะไรหนึ่งโคนี่สองเจสสิก้า
โคนี่โคนี่
โคนี่โอเค
เออ
เมืองสามหมอกเมืองสามหาวเมืองสามแขนฉายาเมืองไหน
อ้าได้สองได้สองไอ้วินได้สองเอาละกูยิ่งมึนๆอยู่โอ้ยคำถามแบบนี้
อ่ะ ไม่แล้วเราจะเราจะเราจะลงโทษยังไงแบบอ๋อ
ก็มึงวางเดิมพันหนึ่ง
ได้แต้ม
ไม่ไม่ใครไม่ไม่ใครแพ้ใ
เม็ดไง
ไม่ไม่ใคร
ครใครแพ้กิน
นี่พี่นับจากแต้มนับจากแต้มคือมันจะขึ้นเรื่อยๆเว้ยถ้าใครได้แต้มเยอะคนนั้นชนะ
ถ้าห่างกันเท่าไหร่อ่ะ
อ่าแล้วคนคนที่แพ้กิน
เท่าไหร่อ่ะ
กินกินตามแต้มเลยใช่ป่ะ
อ่ะกินตามแต้มก็ได้อ่ะเอาดิ
อ่าได้ได้
ผมสองอ่ะถ้าถ้าผมแพ้ผมกินสองอ่ะอ่าได้
ไม่ใช่สมมุติอ่ะถ้าสมมติกูชนะห้ามึงก็ต้องกินห้าไงนึกออกว่าคือกินกินของคนที่แต้มเยอะสุดเออเออเออ
ใช่ก็แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย ถ้าพี่ถ้าพี่ได้แต้มเยอะพี่ก็ก็ประมาณนั้นแหละ
เออเออ
งง <laughs> อ่าสมมติว่าพี่ได้สามพี่ชนะผมผมก็กินสามอ่ะ
เออเอออ่า
อ่าประมาณนี้ประมาณนั้นอ่าอ่าเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยยี่ตื่นเต้นอ่ะยี่ยิ่งมึนๆอยู่ไอ้สัตว์มาถาม <laughs>
ถ้ากระเป๋ารถเมล์ตะโกนว่าเสารีเสารี แสดงว่ารถเมล์คันนี้ผ่านที่ไหนหนึ่งพระบูพระบรมรูปทรงม้า
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์อะไรวะ
อันสอง
เอออันสองโอเค
เออ
ถ้ากระเป๋ารถเมล์ตะโกนว่าเมกาเมกาแสดงว่ารถเมล์คันนี้ผ่านที่ไหนหนึ่งสหรัฐอเมริกาสองนครเมกา
ไอ้สหรัฐอเมริกา
สาม
เมกะบางนา
เมกานะเฮ้ย
ไอ้สองเลย
ถ้ากระเป๋ารถเมล์ตะโกนว่าเลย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 แสดงว่ารถเมล์คันนี้ผ่านที่ไหนหนึ่งจังหวัดเลยสองขนส่งสามศาลกลางจังหวัดสี่เซ็นทรัลเมืองเลย
ผิดทุกข้อเฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่ผ่านที่ไหนก็ได้เมื่อกี้ถ้าอาหารไม่ถูกปากแสดงว่าอาหารได้ถูกปากเราไหมหนึ่งถูกสองไม่รู้สามไม่ถูกสี่ผิด
คำถามแม่ง
ห้ายังไงก็ได้หกผิดทุกข้อ
ถูก
ยังไง
เอารู้ชื่อ
ถูกถูก
โอ้ยเย้ยอะไรวะไอ้สัส
เอ้า มันผิดแบบเหมือน
ถ้ามี
อะไรวะ
จะถูก
คนบ่นว่าช่วยลูกช้างด้วยเทวดาต้องช่วยคนหรือช่วยช้างหนึ่งเทวดา สองลูกช้างสามช้างสี่
ไอสัตว์
ไม่ช่วยใครเลยเอ้าอะไร
คนห้าไม่ช่วยผิด
เฮ้ย
วะเฮ้ย
ถ้ามี
ต้องช่วยคนดิพี่ผมว่าเมื่อกี้
คนพูดว่าถ้าผิดคำสาบานขอให้ลูกช้างตายสรุปว่าคนหรือช้าง
คนคนเออ
ที่จะ
เออ
ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์ปีนต้นไม้อะไรไปฆ่ายักษ์หนึ่งต้นไผ่สองต้นตาล
ต้นถั่วต้นถั่ว สี่สี่
ต้นถั่วโอเค
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเซ็งอย่าเซ็ง
ลูกขี้เมียผัวเป็นได้ไหมได้ถ้าเมียมีสองได้ถ้า
เลย เลยเลยว่า เลยเลยว่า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 
เมียต้องเป็นก่อน สามเป็นได้เฉพาะผัวสี่
ใครเป็นก็ได้ใครเป็นก็ได้ใครเป็นก็ได้รอบสุดท้าย
ไม่ได้โอเค <laughs>
สาม
สายตรวจตรวจเช้าหรือตรวจเย็น
ยอมแล้วต้นบายต้นบาย ได้สามได้สาม
เออยิบหายแล
เออ้
วโอ้เสียใจว่ะผมไปแล้วพี่
ว้ายเกมแรกไอวินแพ้
ไปแล้วมัน
เฮ้ยเฮียออกเฉยสัส
หนีแม่ง
มา
โคตรเดียเลย
กิน สามเม็ด
กี่เม็ดนะสามสามเม็ด
สามเม็ด
สามเม็ดอะ ได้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 เดี๋ยวเลือกก่อนพี่เลือกก่อน
เออ ไม่เอาเม็ดละครึ่งนะไม่เอานะ
ได
เป็นก้านมันก็ได้
้ผมเลือกอยู่
กินหมดเลยก็ได้นะพี่กินหมดเลยก็ได้นะ
เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหเตรียมมาเต็มเตรียมมาเต็มนี่สาม
อ่ะ
เออกิน
เม็ด อ่ะ
เอาตัวนี้
หนึ่งมือ
จัดไป
ตัวนี้เอาไว้
จัดไปจัดไป
เอ้ย คำถามแม่งเหมือนจะถูกแต่ก็ไม่ถูก
เออใช่ใช่พี่มันต้องถูกปากไม่ใช่เหรอวะ
เออ มันมันเหมือนถูกอ่ะแต่มันไม่ถูกอ่ะงง
เออ มันชวนมึนเว้ยเอาเดี๋ยว
เอานะ
อือหื
อ้า
ออือ อุ้ย
แม่งกินมาเลยโอ้โห
ไอ้ดัดฟันกินไม่ได้นี่
อันนี้กินหมูกระทะเลยมึงอ่ะ
อือ
อือ
เผ็ดอะเผ็ดอะ
อือหน้าแดงหนองหน้าแดงเลี้ยว
เฮ้ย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 ทำไรเฮ้ยบ้วนเหรอ บ้วนเหรออุ้ยอุ้ยเผ็ดเผ็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ แม่เผ็ดไม่เป็นไรพี่แต่รสสัมผัสมันเหม็นเขียวเหม็นอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแบบกินกินสดๆใช่ไหมมันเลยรู้สึกแบบ
ฉุนๆอ่ะ ใช่ใช่พี่มัน
อ๋อมันไม่มีเครื่องปรุง
เผ็ดไม่เท่าไหร่หรอกมันรสรสชาติที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วไงพี่
เออโอ้ย
แต่กลิ่นมันไม่แต่กลิ่นมันไม่ไหว
ตอบว่าหรือยอมเลยตอบว่าหรือยอมเลยจะแก้แค้นกูเปล่า
ไปต่อ
ไปต่ออ่าเดี๋ยวคราวนี้กูเปิดก่อนบ้างเดี๋ยวคราวนี้กูเปิดก่อนบ้าง
เกลียด
อืม
ให้วินพักให้วินพัก
ทำไมถึงทำกับฉันได้ พลาดวงใจแม่ผู้หญิงที่สุด
ดูยี่วินดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเผ็ด
ต้องต้องห้ามกินน้ำด้วยพี่
บ้าเปล่าไอ้สัตว์ตาย
ดูหน้ามันดิ
ตายว่ะแม่ง
พร้อมไหม
เอาพอเหรอ
พร้อมยังพี่วิน
มา ตั้งสติตั้งสติลูก
ข่าววันนี้ดูพรุ่งนี้ได้ไหมหนึ่งไม่ได้ยังไม่ได้ทำข่าวสองไม่ได้ยังไม่ได้ถึงเวลาสามไม่ได้ได้โอเค
ได้
ข่าวพรุ่งนี้ดูวันนี้ได้ไหมหนึ่งได้สองไม่ได้เพราะปิดข่าวสามไม่ได้เพราะผิดกฎหมายสี่ไม่ได้ยังไม่ออก
ไม่ได้ยังไม่ออกอากาศสี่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 
ยังไม่ออกอากาศ โอเค
เออ
เอ้ยสองแล้วว่ะ
สจ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคือเลขของอะไรหนึ่งจำนวนรายการสองจำนวนดีเจสามราคาสี่เลขคลื่นห้าไม่มีใครรู้หกผิดทุกข้อ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
โอ้มันคืออะไรวะสจเนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยคนถามยังไม่รู้เลยสัตว์
สจหนึ่ง แล้วตัวจ ย่อมาจากอะไรหนึ่งจรวดสองจริตสามจราจรสี่ไอ้จราจรสี่สี่จรี
ผิดทุกข้อผิดทุกข้อ
ห้า แล้วก็
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย มันมีความหมายของมันอยู่พี่ผมว่า
ถ้าคุณเป็นแชมป์โลกต้องไปปกป้องแชมป์ที่ดาวอะไรหนึ่งดาวนาเมกสองดาวอังคาร
ผิดทุกข้อผิดทุกข้อ
ผิดข้อโอเค
เอ้า
เฮ้ย
ดาวโลกโลกเขาไม่นับเป็นดาวไม่ใช่เหรอเออโลกเขาเขียนโลกเฉยอะไรวะ
โลก รถชนต้องมีรถในที่เกิดเหตุอย่างน้อยกี่คันหนึ่งสองคัน
สองคัน
สองสองคัน
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ชนแก้วกันต้องมีแก้วอย่างน้อยกี่ใบหนึ่งสามใบสองสองใบสามสี่แก้วสี่หนึ่งใบห้าไม่ต้องมีแก้วก็ได้หกไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน เอ้า อะไรวะเฮ้ย
แล้วเอาแก้วชนกันต้องมีคนอย่างน้อยกี่คนหนึ่งคนเดียวก็ทำได้สองสามคนกำลังดี
คนเดียวก็ทำได้
โอเค
เออ
เรายืนคุยอยู่กับสาวแล้วอยากให้ใจตรงกันเราต้องทำอย่างไรหนึ่งขยับปากสองขยับตัวสามจริงใจ
จริงใจจริงใจสามสามโอ้ยเฮียจบแล้วไอ้ได้สองโอ้
อ่า
ย โอ้ยเอาเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อยผมจะเอาห้ารอบนี้ผมจะเอาห้า <laughs> รอเลย อ่ากูเผ็ดไป
เยอะ
ไปไม่ต้องรีรอไป
มา
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะในที่นี้มีอะไรถูกจีบหนึ่งแม่ค้าสองซาลาเปาสามขนมจีบสี่ขนมห้านิ้วสี่ถูกทุกข้อ
มันมีอะไรถูกจีบด้วยเหรอวะไอสัตว์ ซาลาเปาเหรอไอสัตว์แล้วใครจะไปจีบอ๋อ
อะไร
เออก็ตอบก็ตอบมั่วให้กูไปไปกูไม่รู้
เราว่าไอ้ตรงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ตอบเองตอบเอง
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าเอาแม่ค้าแม่ค้า
เอาไหมคะ
อ้า
เออ
ขนมจีบใครจีบ
มันไม่รู้อ่ะ ขนมจีบใครจีบ
หนึ่งคนทำขนม สองนางรำสามซาลาเปาสี่ขนม
คนทำขนมคนทำขนมคนทำขนม
คนทำขนมโอเค
เออ
เพชรนางฟ้าอยู่บนบกหรือบนฟ้าหนึ่งบนบกสองใต้สมุทร
บนบกบนบกบนบก
โอเค
เออ
เห็ดนางรมอยู่บนฟ้าหรือในน้ำหนึ่งใต้มหาสมุทรสองบนบกสาม
บนบกบนบก
บนบกโอเค
เออไอเอาวะ
ถ้าเราจะกินถั่วเหลืองเราต้องใช้
ไอ้เหี้ย
เม็ด อะไรมาปลูกเมล็ดอะไรมาปลูกหนึ่ง
ตัวเขียวตัวเขียว
ถั่วเขียว
อ้าวเอาไม่ถูกก็
เฮ้ยกูอ่ะ
ถ้าเราปลูกถั่วแดงเราจะได้ถั่วสีอะไรหนึ่งสีขาวสองสีดำสามสีแดงสี่สีเขียว
ไอ้เหี้ย ถั่วแดงดิสีแดง
สีแดงโอเค
เออ
ถ้าเราจะกินถั่วดำเราต้องใช้เมล็ดอะไรมาปลูกหนึ่งถั่วเขียวสองถั่วดำโอเค
ถั่วดำ เออ
ถ้าเราเอาเมล็ดถั่วสีแดง ถั่วดำถั่วเหลืองมาปลูกในหลุมเดียวกันใต้ดินจะได้ถั่วสีอะไรหนึ่งสีเหลืองสองสีเขียว
แดงดำเหลือง
แดงดำเหลือง
ไอ้ไม่ถูกอ่ะ
ถ้าเราจะกินถั่วงอกเราต้องใช้เมล็ดอะไรมาปลูกหนึ่งถั่วแดงสองถั่ว
เบลแตงโมเบลแตงโม
เมล็ดแตงโมอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ถั่วเอาถั่วปักอ่ะ
เอาถั่ว แล้วก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อันสุดท้ายอันสุดท้ายไอ้สัตว์กูบอกให้คน
ถั่วแรก
โอ้ คนกดไอ้เหี้ย พอแล้วกูยอมแล้วไอ้เหี้ยกูชนะแล้ว
อ่า
โอเค
กูกินอะไร
กดดิกดมาดิกดมาดิเผื่อกูได้แดกอี
เออ เออ
สาม
สามเม็ดไอ้ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปสิ
อ่ะ นี่นะ
อะไรพี่
สามเม็ด เห็นไหมเห็นพริกไหม
อะอะไรนะ
เอาพริกไงพริก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พริกไงเอ้า
ฮะ ทำไมมีงานด้วยวะ
พริกทอดไงพริกทอด
พูดมา อีกรอดเหรออ๋
เฮ้ย
เออก็พริกไงเออก็
อ ผมเห็นมันขายขายแบบ
ไม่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 ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเอาพริกสดมา
ก็กูไม่ได้พูดนี่ว่าพริกอะไรกูบอกพริกอะไรก็ได้เนี่ยมันก็เขียนอยู่เนี่ยขนมพริก
อ่า
ทอดอะไรเนี่ยขนมพริกทอดงา
มันซื้อมาไหนอ่ะคุณคอนเทนต์เนี่ย
เออเนี่ย เออ
เผ็ดปีเลยโอ้
เอาก็กูบอกอยู่ว่าเออรสอะไรก็ได้อืม
ชิวชิวชิวใหญ่
อืม
คิดคิดสิบข้อก็อร่อย
แบ็คแบ็คแบ็คดูแบ็ค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้เสียใจว่ะ
อืมเอาอยากต่ออีกป่ะอยากต่อป่ะ อยากแก้มือก็ได้นะอืมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าพริกก็บอกพริกอะไรก็ได้เออ
ได้ได้
เอออะไรวะเนี่ยโอเคพอแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเผ็ดตายเออกินน้ำไม่อยู่เลยเย้
เสียใจว่ะ โดนหลอกว่ะ พี่เวทว่ะ
ไอ้แบ็คปิดไอติมดิแบ็คปิดไอติมดิ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ พลาดวงใจแม่ผู้หญิงที่สุด
เหลี่ยมพริกขนม
โอเคทุกคนครับ ก็แกล้งไอวินไว้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไอวินเผ็ดตายห่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียงมาทำงานนะเอาแค่นี้พอโอเคถ้าใครชอบการแกล้งไอวิน ครั้งนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เอาไปคลิปดิกินกินพริกโชว์
อ่ะ ไม่ ไม่
อะไรอ่ะเด็กกินคอลลาเม็ดเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวกูกินหมดนี่เลยก็ได้วินนะเนี่ยพริกหมดนี่เลย
ไม่แล้ว โอ้กินให้ตายก็ไม่เผ็ดพี่ผมเคยกินแล้วโหล
เออก็ไม่เผ็ดไง โอ้ชิวอ่ะ
ตัวพริกพี่หน่อยถุงพริกอะ
เนี่ย
ถุงถุงอะ
ถุงถุงเออ
ไง
โอ้โห นี่แหละครับคนเหลี่ยม
อืม อ้าวก็พริกไง
เหลี่ยมมันถุงอ่ะ
อืม
ถุงอย่างเหลี่ยมเลยอ่ะ
ไหนพี่วินดูถุงพี่หน่อยสิดูดูถุงพี่หน่อยสิ
ถุงอย่างเหลี่ยม ไม่มีอ่ะกูเอาพริกสดๆจากตู้เย็นเลย
ไหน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 ดูดูพริกพี่พริกเหมือนกันเปล่าดูดิ
กูกูสาบไปล้างมาให้ฮัลโหล กูสาบไปล้างมาไปค้นในตู้เย็นมา เย็ดเค คราวหน้าคราวหลังต้องตรวจค้นพริกกันก่อนนะโทษที เอาจริงนะรอบหน้าต้องตรวจกันนะโทษที
เออเราเราตรวจก่อนว่าพริกอะไรเออมึงไม่เช็คเองอ่ะ
ต้องตรวจก่อนเข้างานอ่ะ
มึงพลาดอ่ะ
โอ้เสียใจว่ะกินทีหลังโอ้กินทีหลังแล้วเหลี่ยม
มาแล้วครับเกมต่อไปใครจะเป็นคนเหลี่ยม